สวัสดีนะครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็สิพาไปตามแนวทางของปู่ 72 นะครับ ใกล้สิโค้งสุดท้ายแล้วครับ พาไปรับชมรับฟัง เพิ่นวงกลมให้แล้วครับ พร้อมกับชุดเต็มนะครับ บ่เคยพลาดนะครับ หม่องสี่เหลี่ยมของเพิ่นน่ะ บ่เคยพลาดนะครับ สี่เหลี่ยมของเพิ่นมีหกตัวนะครับ ที่จับใส่อะ บ่เคยพลาดจักเทื่อครับ จักงวดครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกัน ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ พาไปชมแนวทางของปู่ 72 หรือว่าปู่ห้วยบัก ปู่หมากแข้งใหญ่นะครับนั่น <laughs> หมากแข้งใหญ่นะครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับเด้อ ครับ พาไปตามตัวเลขงามๆของปู่ครับ ถ้าตามปู่นี่ผมว่าบ่เคยพลาดนะครับ บ่เข้าทั้งบนทั้งล่างก็เข้าสามโตนะครับ แทบคุงวดครับ บ่เคยพลาดครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ไปครับ พาไปรับชมรับฟังตัวเลขงามๆนำกันนะครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ ครับ ไปครับ ก็นี่แหละครับ เลขล่างเนาะครับ 08 18 15 16 ตอนนั้นก็เข้าหลายสำนักนะครับ เข้าตรงกันหลายสำนักเนาะครับ เห็นมักหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นวงกลมมาแล้วว่า 18 นะครับ กับ 15 ล่าง อันนี้น่าจะเป็นบนเนาะครับ 368 เนาะ 360 068 361 นะครับ 68 สองตัวเนาะครับ 61 36 ว่าเพิ่นวงกลมไปที่ 68 แต่ว่าผมมัก 2 นะครับ อาจจะเป็น 268 ก็ได้นะครับ หรือว่า 068 เนาะ ถ้าพี่น้องมักตัวใดก็จับใส่เอานะครับ ไอ้เลขชุดเพิ่นเนี่ย ที่เพิ่นในสี่เหลี่ยมนะครับ เข้าตลอดนะครับ จับคู่นี่ ถ้าเพิ่นสิจับคู่สิครับ จับคู่นี่ครับ 386 เนาะ แล้วพี่น้องมักจั่งใดเนาะ ก็พิจารณาเอา แคปเอาครับ ข้างขวามือก็คือชุดเต็มเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนี้เด้อครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกัน ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ